สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่ามีแนวกินแซ่บๆมาโชว์อีกแล้วครับพี่น้องครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับมื้อนี้ ก็สิบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งคือเก่าก็ถ่ายแต่กับข้าวแซ่บๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นกับข้าวมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไอ้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไอ้ แนวกินพิเศษเพิ่นบ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยจัดเลยว่าซั่นพี่น้องก็สิมีนี่ครับกุ้งเผากับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับหมูหมักหมูหมัก คันมีหมูหมักคันมีหมูหมักแล้วก็ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็จะมีนี่ครับ มีผักครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครบเครื่องเลยพี่น้อง ทีมงานเพิ่นสิเฮ็ดสุกี้สู่กินพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนนี่เนาะผักเห็ดแหม นี่แหละครับพี่น้อง คนทำงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยบ่มีหยังหลายแล้วเลิกการเลิกงานมาแล้วก็สิมานี่เนาะพี่น้องเนาะ จุดอย่างหยังแซ่บๆก็พากัน ไปซื้อมาอยากมาเฮ็ดสู่กันกินจังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาถ่ายรวมๆให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะอ่อนซ้อน นี่ครับ ก็อาวทิดหล่า JB channel ก็ฝากอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เอานำเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีคลิปทั่วไปแหล้วเพราะมันคลิปหลักคลิปกินคลิปหลักคือเพิ่นดอกมีหยังดีๆก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เก่านั่นล่ะพี่น้อง นี่ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอานำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะมันนี่อ่อนซ้อนหลาย นี่ก็แซ่บๆเด้อพี่น้องเสียงเพลงก็ดังๆเด้ สิโดนอีหยังบ่ <laughs> เวลา <coughs> โอ้ยน้องพี่น้องนี่ นี่ครับน้ำซุปกำลังต้มร้อนๆเลยพี่น้อง โอ้อายทวนๆเลยพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ถ่ายแนวอยากแนวกินสู่พี่น้องเบิ่งสิล่ะครับบ่ได้อั่นถ่ายคลิปกินให้เบิ่งก็สิเบิ่งแต่แนวกินแซ่บๆเนาะ ยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานมาพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้แหละของอาวทิดหล่า <laughs> แนวใดแซ่บๆก็ไป ตกลงลงมติกันได้แล้วก็ยาวจนตอนพี่น้องไปตลาด <laughs> หาซื้อ วัตถุดิบ แล้วก็นี่แหละครับ กำลังเตรียมการนะครับพี่น้อง อ่อนซ่อนเด้ผักสด สดอีหลีพี่น้อง นี่หั่นไปแล้วส่วนหนึ่ง หมูหมักครับใหญ่ บ่มีหยังหลายสำหรับอาวทิดหล่า JB channel ก็สิเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะให้กับข้าวแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันซื่อๆครับพี่น้อง บ่แม่นอวดดอกว่ามีแนวกินแซ่บๆอ้างพี่น้อง <laughs> ก็สิประมาณนี้ครับของอาวทิดหล่า JB channel ก็สิมีหยังแซ่บๆก็สิ จะถ่ายพี่น้องในเบื้องประมาณนี้ครับพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ